ลมหนาววอยวอยมาแล้วเด้อทุกคน กับบรรยากาศพี่น้องกับสบายดีบ่สุขสุขคนสบายดีตอน สิบโมงพี่น้องไม่นั่งตุ้ยๆพาไปกดกบมาใส่เกียงน้ำไหม้ว่าซ่าน
บ่อยากได้มาเว่าเด้อ
<laughs>
มาได้
ได้แล้ว
ค่ะคุณยักษ์
ก็ไปกินข้างข้าวบ่เอ้ยก็อยู่ไกลเบิ่งกันแท้
เอาว่ามาอุ่น
อ้าว
เรียกคนที่เข้าบ่
ไม่ใช่เฮ้ยก็ตามมาน่ะ
ตามมาอยู่เรื่อย
โอ้โอ้คอนเทนต์เอ้านี่คอนเทนต์อีก อืม
ได้กบไปให้เมียไปแล้ว
มาปุ๊บก็หมานปั๊บเลย เขาก็เปิดกล้อง ไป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 
ไปน้ำนาจะละเบาน้ำ
อืม
หนึ่งแต้ม ก็มาเป็นอย่าง
กระเป๋าหมาใช่ไหมเนี่ย <laughs> เฮ้ย ห่อหน้าออกมาหน่อยสิ
เคยเห็นแต่มาร์ค
อู้ ย
เคยเคยเห็นตั้งแต่หมอกระเป๋า
อืมมากระเป๋า มาพี่น้อง ทดสอบทดสอบอู้สมหงจับมือแท้ ทดสอบกัน ฮะ นี่เด้อ ขอเบิ่งตัวนี้ก่อน ตัวลงบ่ โอ้ไม่ได้อันนี้นะ มันออกแล้ว เซอร์เท่า มานบ่ เพิ่นได้แล้วพี่น้อง เท่าค่อยได้แล้ว ไม่ใช่
กบตัวนี้น้อยทุกคนเอ้ยกบกบกบ
ครีเอเตอร์มือใหม่ โอ้ยเขียนโม่ว่าเป็นบ่เฮ้ย
หาเบาเด้อ
จะสิหักค่าบ่ หัก บ่หักกะยา
บอกเนาะ แต่ละตัวแรกแหกมา หูกับบ่ได้เกียงดอก
แต่ว่าได้
ก็ได้
ลาย มันอยู่ยังไงหูกบนะ
พูดใต้ตากแดดตากลม
ไม่ได้ขุดเป็นปีแล้วลืมแล้วเด้นี่
ไม่อยากเท่าไหร่กบยังมีเหม็นคาวเนาะ
หรอ ไหน ไม่มีหรอ
กลัวเลย ไม่มีอะไรเกิดขึ้นกอไผ่
เอ้า น้ำจะมาเป็ดๆแท้นี่นะ บ่
ข่อยนี่ค่อยบ่อยากได้ดอกกบอยู่บ่อยากพูดได้ดอก
นี่บ่อยากได้อีกเลย
เดี๋ยวบ่อยากพูดบ่อยากตายเลยนะ
เธอขุดอะไร
กระปู
เมื่อยนะผมอยากได้กระปู
หากบไม่ได้แล้วก็กระปู
เลิกมาหาเลิกคือบอกกอเอาเลย
มันต้องมีกบ
เกียบกันนะ มิสมอย แต้ว ถูกได้ยินแต่เสียงน้ำจะร้องจะร้อง อ๋ออันนี้ธาตุปู่ธาตุย่าเจ้าเหรอ เออ
นั่นน้องชายคุณพ่อ
อืม เอาแลนอีกแล้ว ได้ป่ะทางนั้นน่ะมานแท้ๆได้
เวลาบ่จะได้
สองเถ่าน่ะมานแท้ๆได้
เวลาบ่อย่างมากจะได้ของฉันจับ
แม่นบ่ นี่หูนี่สับนี่นะ บ่แย่มันก็ได้พี่น้อง อีกแล้วอีกแล้ว ซ้ายกบเบ้านะเอาแล้วบ่ เอากบรีบ่ มาเบิ่งระเบิดสีซะก่อน มันใส่เฮ้ยกบเบ้านะ
อย่าเฮ้ยห้วย
ว้า
อย่าให้มันดมมันสิมินข้าว
นี่ อืม
อืมแต่ตัวใหญ่
มันสิมิ้นข้าวตัวที่สาม
ในสายกบเบ้านะเอาแนวใด
นี่เด็กก็เบานี่เด็กเห็นเด่นแต่เบา
นี่เอานี่
เอ
มัน
อ
มันมันอยู่
สองโตผู้
อืมแล้วมองนี่ได้สองตัว
ก็มีเอิญหมู่เด้เนาะในสาย
ก็บ้านน่ะตัวนึงตัวนี้บ่แม่นเบ้า
อืม เออนั่นนะเบานะ
เฮ้ยบ่ต้องไปหาไก่หาไปให้
อืมเห็นเด่นละเบามัน
อีหยัง
ให้หน้าลมนี่
ให้หน้าล่มนี่
เที่ยวให้คอยนะเฮ้ยคอยยังไม่ลง
หากบเบ้านะ
ลูกแก้วน่ะป้อยหล่น
อืมเสื่อมเบิดละ
เอออันเจ้าห้านั่นนี่บอกเลย
ไม่ฮู้ดอกเมื่อกี้นะ
มีเป็นเด้ ยอมเออซีแหละตัวนี้นะ
อ๋อแล้วเบามัน
ได้แล้วได้แล้ว เปื่อได้แล้ว เอาจัดการ พุ่งด้องขึ้นมาโลดเลย โอ้ยขันบคอกับบ่หายรีบอ นี่นี่ นี่ นายยึกมาดิ บอ
อบอบ
อืม ขอละเฮ้ย ขอเทวบุตรเทวดาอะไรสวดมึงดูเฮ้ย ก้นจนเมื่อย มันเป็นถามเด้อเฮ้ย ไป ได้แล้วพี่น้องคนละโต ใส่
มันเดือล่ะ แต่ยังคือถ่ายคลิปกัน
แต่ผิดคันนะเนี่ย
เออ โอ้ย มา
ยา จะเอินลูกเลย
โจก โอ้ย
ตกใจ
อย่างนั้นสิลูก โอ้ยโอ้ยไปดิ
มันนั่งโคกอยู่ไหนน้
นี่บ่ เออ
เปิดมาผนังโคกโมกอยู่
มิสเตอร์
อืม
ไม่ใช่ผงไหม
ที่จะนำจากล่างอยู่
นี่มันหนังเลยนี่เขาเปิดมาผนังของมุกอยู่
เดี๋ยวคือบอกให้มันไปค่ะ
เออ
อืมตัวง่ายเลย
โอ้
ไม่ใช่โต
ไปสามสี่ตัวนี้
ไม่ใช่ตัว
นั่นนี่นั่น
เออ ตายพี่น้อง เขาก็ได้กบสองสามตัว
ไปจะมา ไปจอยมานำความที่จะบริษัทเพื่อน
ปีเลอร์
ครบ
ตัวใหญ่บ่
ตัวง่ายอยู่ ตัวง่ายมาแล้วมันเต้นก้อนข่อยคนรู้คนรู้จะตัดต่อเพิ่ม
โห หัดกบก็เต้นขะรวยขะรวย
มันก็เห็นนั่น มันเห็นตัวมันก็เห็นสมุดไก่ฮะ
ตุ้ยไปทำบาปบ่ลงมื้อนี้
แกเคยกินวันกินกินบ่ได้บ่
เฮ็ดบ่ลงตุ้ยเฮ็ดบาปบ่ลงมื้อนี้
บ่ได้มาหัดเต่าเด้อใจกินของคิดจะคอกปั่นเด้อ
<laughs> นี่เด้นี่หูนึงนี่ตุ้ย นี่หูนึง เบิ่งเขาสิแย่เบิ่งก้นรถบ่ ฮะ
จกแล้วเฮ้ยสีผ้าจกกระจกห้านี่นี่
ได้บ่
จากแล้วจกไปเบิ่งนี่แหละ
โอ้
ใกล้กับกระปูแล้วแนวหูกระปู
ไหน อืม
น้ำแน่
มาเฮ็ดจางหลางอยู่บัดนี้
มาเลยออกมา
ก็ออกมา อืม เออ
โอ้ย เก่งดีเนาะ ตัวแม่เอา
เอาออกมา
ตัวเมียนี่ไงตัวเมียสีชมพู
จ้าจ้าจ้า มีไม้
ไม่รู้ ปูนี่แหละ
เอ้า <laughs> บ่แม่นกบอย่างใดคือขี้ตม
ไม่เอาดีกว่ามันทำลายสัตว์
โอ้ยจะมากดกบหรือจะมาก่อยขี้ตมมัน
ปูนี่เอาไหม
บ่
นี่กระปูเอาไหมกระปูกระปูกระปูนี่
เอามาลูด บ่แม่นอันมาก่อยเตียนขี้ตมสิหวดเต่า กบก็ได้พี่น้องเอ้ยมันยังน้ำลาย
พี่พาไปจกเว้ย พี่ไปจกโรเทนหูเลยจกเหรอ
อืม แล้วเราจังมา
บ่เด้อบ่เด้อบ่ได้มาจกเต่านี่ว่าก่อนตุ่มเด้อ
<laughs> น้ำมาเลยเนี่ย เพราะว่ากอลงไปมันสีดักคอกตัดตัดตัด หรือว่ากระปูบ่ โอ้ยฉันมาเป็นขี้ตมแท้นะ นี่ไม้
กระปู
กระปูบ่
กบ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 
ใส่ โอ้ย ใหญ่บ่ เออ นี
โอ้
่
โต
เสร็จแน่ เสร็จออกให้มันขาวๆ โอ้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 
อื
อย่าฮ้องก่อนสิติดเรื่อง
ตัวที่ห้าแล้วนะจ๊ะ
หาตัวแล้วบ่เฮ้ย
ตัวที่ไม่ได้แค่คีบ
ไปไปไป แล้วก็ย่ำเฮ้ย เสียงฮ้องอุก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 โลดพี่น้อง
เสียงอู้กูคือเลย
มาลุ้นเบิ่งน้ำเดียว เสียงฮ้องนั่นว่าแม่นอัน โอ้ยอย่าคนใหญ่หลายคันหน้าเขาสิมุน
กระถุงมะขาว
อืมเฮ้ย เพราะว่าเห็นหม่องมันอัน เขาเอิ้นหยังก็เฮ้ยเบ้ามันได้เนาะ เห็นเบ้ามัน แล้วก็เลยว่าหูนี่เปิดก็เลยก็เลยอันก้นเบิ่งแย่เบิ่งพี่น้อง หูนี่น่ะแต่คอยว่าชั่วแล้ว ก้น ไม่ได้กะชั่วแล้วมันอยู่ในหันแล้วระวังมาเต้นดงออกมา
มันบ่มี
บุมีเอียงห้องซะเฮ้ย เออ ก็สร้างว่าอะไร เออ นั่น
นั่นถ้ามันเข้าซับไปนี่มันก็เห็นแล้ว
โอ้ยอีหยังซะอูอูอูซะ เฮ้ย อืมจกเบิงแขนเสือน่ะเปียกเบิด
กระปุก
กระปูบ่ กระปูคือสิฮ้องเป็นซะ แม่นบ่ มันอยู่ทางใด
กระปู
กระปูคือฮ้อง มามามาขอก้นมา แม่นหรือบ่แม่น ใช่หรือบ่ใช่ กระปูมันสิฮ้องเป็นติเฮ้ย เอากระปู อืม นั่น โอ้ยนึกว่าตกใหญ่ เสียงฮ้องเพิ่นเด้เออ
อันนี้ตัวใหญ่จ้ะนะ
เสียงฮ้องว่าซั่น ตัวเดียวนั่นแล้ว
อันนี้
ไป หาน้ำล้างก็บ่มีบาดนี้อิหยัง
นี่เสื้อกระเป๋าค่อย กระเป๋าโทรศัพท์
เฮ้ยพี่น้องไปแล้ว เห็นผงมันนั่ง นี่โอ้ยก็ใหญ่กว่าตัวก่อนอยู่นะ
นี่
มานมานมานพี่น้อง เพราะว่าสวตามตีห้อยอัน รถเกี่ยวข้าวไปเนาะ นี่ก็เป็นผงมันอยู่ อันนี้ก็มีนี่ผงมันอยู่นะ
กระปุก
ชัวเบิ้งชัวเบิ้ง เมื่อยอะไรพี่น้อง เมื่อยแล้ว เริ่มหอบแล้วนะฮะ พากันเคลียร์หาสั่วหาตามอัน เพื่องอัน รถเกี่ยวนี่พี่น้อง นี่แต่ผงกบ หากปัญหาหู้แล้วพัด คันหาหู้พัดได้อยู่แต่ว่ามันบ่มีหู้ให้ขุด อืม มันอยู่ตามก้อนขี้เฟืองรถเกี่ยวเนาะพี่น้องเนาะ
กบสองตัวมันก็ยามเลยว่ะ
โห อ้าวเจ้าเอามันลาย ไปเหมือก็เหมือเมยแล้วป่ะ ไปซีได้เป็นซิปแล้วมั้ง โห อย่ามาเว้าตีแถลงเว้าเด้อเจ้าเด้อ มีเซอร์ดอก โห คือว่ามาเถอะเฮ้ย เอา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 เมื่อผักเนี่ย กบนะ คำแม่นมันบ่ไปนะมันอยู่ตามอันขี้เพื่องนะละตุ้ย เขี้ยขี้เพื่องขึ้นมาเราเห็นแต่ผงมันโอ้ยเสียดายดิ ผงมันหลายๆ ไอ้ขี้เพื่องนั่น
แต่เนี่ยขอดูข้างก็ได้นะนี่ก็ได้ที่ทางตามตัวเลย
โธ่ ไว้ว่า กบน่ะก็จะแม่นอยากอยู่แคมบ้าน พูดคันหน้าไม่หนวกกันแล้ว สิหาเจ้า ไปเบิ่งกบไอซีซะกัน
พุทธพวกพุทธเอากระปูแบบเตอร์กับสมบัติกับตาเนาะ
บ่บ่เต็มกระตา เจ้าคือบ่หิวน้ำ อยากอดเอาอีกแล้ว เขาก็อยากอดเอา อยู่ในหลังนี่ เฮาทำแม่ เฮาพร้อม บ่ อืม เอ้ย เจ้าผู้มานกบเบ้านะ ไปหาตามรถเกี่ยว
บอได้สิบสี่สิบห้าตัวเลย
ได้ ได้ซองโตนะฮะนะแต่ว่า ว่าพื้นว่าอัน ว่าพื้นว่าอัน มันมานั่งเดี๋ยวสิ
ดอกคนนี้อ๋อเขาได้กบใหญ่แท้
ตาม ตามอันนี้นะมีอยู่คู่หม่อง
กบใหญ่ หลายตัว
โอ้ได้สิบห้าแล้ว
แม่ตัวเจ้าน่ะจักโต
จะได้เท่าไรนะ
ป๊า ด เบิ่งเบิ่ง <laughs> ไปย่าดอกกระปูให้เราเครื่องกระต้า <laughs> โห
อันนี้กบหลังแข็ง
อืม เออ
ใครบ่ได้เฮาบ่ได้นะ
ใช้กบจริงนะ
บ่
กบหลัง
เฮาบ่ได้รับ
ได้บ่
อ่อนนั่น
บ่ได้หาขาได้เฮ้ย
เฮาบ่ได้หักเอง
โอ้เบาหน้าเพิ่นบ่ได้ฮักขา
หนึ่งสองสาม
สามโอ้ยบ่เห็นสัก
เห็นอยู่ป่ะพี่น้อง <laughs> เอามาเบิ่ง
เอาลงแมว
เออ
นะ
นี่เด่น
อืมเพิ่นได้ใส่งานเด้อเฮ้ย
ตัวมันบริใหญ่คือของเจ้า
บ่าวน้ำน่ะนี่
บาบอของเจ้าไม่ตัวใหญ่
อันนี้คือของบ่าวน้ำพี่น้อง
ไปเอากบก่อนไปเอากบแล้วมาตุยก่อน
เอา อันนี้เด้อ เขายังจะต้มนะไรก็ว่าเบิ้งเบิ้ง ได้บ่ กบบ้าน กบบ้าน อืม ว่าสิจบคลิปผับแม่นางผัดยังมานอยู่ ไม่ใช่เฮ้ย ตัวอ้า อ้า เช็ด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  อ้าวกบอยู่เพื่อนกับยายของนี่เขาเอามาไว้อยู่เพื่อนเหรอคุย นั่นไม่แง่ เออ ไหนนางลงเซ โอเคทุกคนนางได้กบใหญ่
เจ้ากระทิมนั่นคอยเอา
เอา เอาลงเฮ้ย โอ้ยพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวเมื่อ
โอ้ย นี่กบนั่น
จะตุ๋ยได้เป็นตัวใหญ่เนาะ
อืม
นางหมานอยู่แคมบ้านนี่ดิ
โอ้ เอาก็สีละสิบห้าพู บอ อ่าถูก ก็คือว่าหมานอยู่นะพี่น้องนะ เนาะ ซุปเปอร์อะไรได้แล้วก็เหยหมู่อะไรแง่ลงไปแล้วเล็ดเล็ดเล็ดอยู่ จากอะไรกบจากอะไรเอียง กบบ่
แจ็คได้เอานอกไปหาสับมา
โห
กระปู ยังจะเดียอยู่
อืม มาอยู่ไกลไปนะ
ปี๊บบ่ายโมงครึ่ง
ปะปะเหมือเหมือเหมือ
ไปเมื่อเมื่อเมื่อไป
ไปเหมือเหมือเหมือในสายแล้วกลในสาย ว้าว
ฮะเดี๋ยวนะ
ได้ลีติ
ไปเอาได้อีหลีได้ฮะ
อ้า ว
ไปเลย
อ้าวขอสิจบ
ตามจะเบิ้งแม่นมันเหรอ
อันนี้ก็จะเป็นปากแม่
เบิ่งเบิ่งเบิ่งกบเอซีพี่น้อง
อื มมีแต่ตัวใหญ่ๆ
อ่าคือมามาแต่นี่นะนี่เสื้อตัวโลงนะ
นี่ตัวซับ ซับหลังมัน
เออนี่ว่ะ
มันเลิกหรือคูดผัดเสียมมันสลัวลงเลยบัด
โอ้
เขาถือมันถือหัวมันมันถือหลังมัน
พี่น้อง สิบห้าตัวเอ้ยสี่หมานขนาด มื้อหน้าเราไปแต่เช้าเด้อ
เนาะ
อืม
แม่
อันนี้มันสวยแล้วมันอยากตาย
ช่วยแล้วมันยังไม่
แต่จะลงมาให้
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง โอ
เออเราหัก้แข็งเนาะเขาบ่ได้หักแข็ง
ยเฮาบ่ได้หักได้เฮา
ของบ่มีแข่งของ
ปะทุกคน
ของ ลงไปจังเสียขึ้นมา
นี่คือกบคอย
ทองว่าห้องน้ำแปดเนาะ ห้องตุ้ยๆด้วยตัวหนึ่ง
พูดกอยคายนี่ ได้เก้าแล้ว
เออกิมนี่แล้ว
พอใหญ่โนเอามาให้เก้าตัว
เป็นซิปแล้ว โอเคแล้วพี่น้องเอ้ยคลิปนี้อำลาพาจากก่อนละกันพี่น้องทีมงานก็คือว่ามานอยู่เนาะ
ของเฮาได้เจ็ดตัว สบายดีเด้อ ตามหูตามแกมน้ำนั่น